เฮ้ย นี่เราอยู่ <laughs> อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะทุกคน เอ่อตอนนี้แล้วก็อยู่ใน map Squid Game นั่นเอง แล้วก็เราก็มาเล่นคนเดียวนะวันนี้ เพราะว่ามีเงินจำนวนมากเป็นของเราคนเดียว <laughs> มึงมาได้ยังไง
ก็ตามมาไง มีเงินขนาดนี้จะไม่ตามมาได้ไง ดู
มึงมาทำไม แม่งต้องมาแข่งกับมึงอีก อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วงั้นเราไปเล่นด้วยกันเลยแล้วกันนะ เออ
นะ
อ่ะ อันนี้คือถ่ายรูปก่อน
ไหน ไหนพี่เหรอไปไปไป
แนว
ยิ้มยิ้มอ่ะ
อ๋อ มีเสื้อผ้าให้ ไม่ใส่
ฉัน
<laughs> เข้าประตูเพื่อเริ่มเกม พร้อมไหมเพื่อน
ไม่ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอ๋อ
กูนึกว่ากำแพงกูนึกว่า
อ๋ออ๋อกูนึกว่ากำแพง กูนึกว่ากำแพง
กูนึกว่ากำแพงกูแบบอุ้ยกำแพง
ไอ้ ไอ้กูก็กูก็เอ้ยกูมึงเข้าไปลึกจัง ไอ้เหี้ยไม่ได้เล่นแล้ววันนี้วิจิ้ววิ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 วเอ้ยเอาเกมหนึ่งอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โห เฮ้ย โอ้ยโอ้ย
อุ้ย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 โอ
เกมหนึ่งเก้มหนึ่งคือเกมเลย
นี่ไง ว้าวไอ้
โอ้โห โอ้โหหลงทางจ้า
วิวิมาแล้วอะไรเนี่ย Welcome to Red Light Green Light โอเคเราต้องขยับแล้วเราเราต้องเริ่มจากนี่เหรอนี่คืออะไรอะ ต้องเริ่มจากเส้นนี้ใช่ไหมเพื่อนแบบว่าถ้าเราขยับตอนมันพูดชื่อเราก็จะตายโอเคเพื่อนไปหนึ่งสองสาม
อือฮึ อือฮึ
หุยมันสโลอ่ะ หุย มันเงียบจังเลยอะ หุยมันเงียบจังเลยอะ
ไม่แบบนี้เขาเอาไปทำอะไร
อ้าว
อ๋อ พูดเองทำเอง มาแล้ว
กูกดเองอะ <laughs> สรุปแบบนี้คือให้เรากดเองทำเองนะคะซึ่งก็โอเคดังนั้นด่านแรกก็สลับกันเล่นไปมึงไปกดก่อนไปมึงไปไปอยู่นู้นเดี๋ยวกูกดเองอ่าเดี๋ยวกูกดให้นะ เดิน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 
What what
<laughs> อุ้ยอ่ะ
อุ
เราข้ามมาเกมสองเลยดีกว่าเพื่อนไหม
แต่
เฮียเฮียเฮียไอ้สัตว์เอ้ย
<laughs> อะไรวะ แบบว่าเผื่อเกมสองมันจะดีเผื่อเกมสองมันจะดีไปไปไปเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เออจะดีจะดีแล้วอ่ะเราเราคิดเองพี่
เออไปไปไปทางลงทางไหนวะไอ้ที่กูงงกูงง
game mode survival อ่ะ
เออเออ
เอออาจจะดีอาจจะดีอาจจะดีอาจจะอาจจะหนุกก็ได้อาจจะหนุกก็ได้นี่ไง
เออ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 
เกมสองมามามาเก็บน้ำตาลเก็บน้ำตาลนะเพื่อนนะเก็บน้ำตาลเก็บน้ำตาล
เออแกะโอ๊ยไม่ไม่ไม่โอ๊ยไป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 เลยแกะน้ำตาลนะกูว่ากูว่าแกะแกะน้ำตาลหนุก
ไปไปไปกูกูกูว่าต้องหนุก กูว่าต้องหนุกมันต้องหนุกแน่ๆมึงต้องหนุกแน่ๆวิทวิทวิทถึงแล้วอ้าว
มึง บอกทีว่ามันต้องสนุก
คือชักเขยอเพื่อน Welcome to ช็อกโกโบ
งั้นไปนู่นกูมานี่เอง
อ่ะโอเคไปมึงไม่นู่นเดี๋ยวกูมานี่อ่ะ เฮ้ยต้องขึ้นลิฟต์ว่ะขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ว้าวลิฟต์อ้าวมากูตกเออ
อืมข้าง
ลิฟต์ว้าว
มาแล้วจ้าอุ้ยแล้ว
เขาบอกว่าให้เราใช้เบ็ดตกปลาในการลากเพื่อนลงมารอด
นู่นนู่นนู่นมึงนู่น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 
อ้าวไหนมึงได้ปะ
อ๋อนี่ไง
ว้าวอ๋อไม่ต้องมีคนคอยดูเป็นกรรมการให้อ๋อ หนึ่งเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันดึงกูจริงๆด้วยมันดึงกูจริงๆด้วยเฮ้ยเฮ้ยมึงเกมหัวสูงได้ไงไอ้เหี้ย มึงเกมหัวสูงได้ยังเนี่ย
ทุกเกมหมดแล้วทุกเกมแล้วเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูให้ดูเลยเนี่ย
เฮ้ยนี่ไงรักได้แล้วได้แล้วเออเออเออวะดีวะวะ ไอ้เหี้ยกูกลับมาที่เตียงเลย
<laughs> บอกกูทีว่ากูเล่นที่อะไร
สนุกจังเลยอ้าวทำไมมันมันกลายเป็นเกมหนึ่งเกมสามเกมห้าเลยวะ
มีอะไร
อ๋อมันข้ามเอ้าทำไมเกมสองมาอยู่นี่อ่ะ อ๋อก็พอมึงพวกเราเข้าผิดผิดประตูป่ะ
ฮะ เกมสองโอโอโอเค
เอาไปไปไปเก็บน้ำตาลเก็บน้ำตาลของจริงแล้วอันเนี้ยของจริงไม่ติงนางเพื่อนสนุกจังเลย
เออ
สนุก
เอ้ยเชี่ยอะไรเนี่ยไปไปไปเลยเก็บน้ำตาเก็บน้ำตาเร็วเร็วเร็วเฮ้ยหิวน้ำตาจังเลยแบบ
แล้วเดินอย่างไกล อ่ะ เออกูว่าต้องหนุกกูว่าต้องหนุกเออเออนี่ไงของจริงของจริงของจริง
เย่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 เหรอ
อันนี้คืออะไร Players must form team and choose the sheep
อย่าบอกนะมึง
ฮะมันคืออะไรวะเพื่อน
มึงดูนี่ดิ
อย่าบอกใครนะ
ให้แกะรูปไปเนี่ย
อุ้ย โอ้โห
ถ้าแบบมันแต่ลมเปล่าวะเออมันแต่ลม
เฮ้ยนี่ไงมีวงกลมด้วยโอ้นี่กวงนี่แหละง่ายได้ง่ายไงกวงนี่แหละง่ายสุดละ
อ๋ออ๋อมันลงกลม
วงกลมวงกลม มึงมาแย่งอะไรกันเดียวกับกูเดี๋ยวมึงอ่านเนื้อสิ เฮ้ยกูเสร็จแล้วกูเสร็จแล้วเพื่อน
ขอโทษนะแต่ของกูมัน
โอ้โห มึงเลือกอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวนะทำไมของกูไม่เหมือนของเขาอ่ะ
มึงแพ้แล้วไป
เออต่อไปเกมอะไรอะต่อไปเกมอะไรต่อไปเกมอะไรต่อไปเกมอะไร
นี่ เกมที่สี่เกมที่สี่ เล่นเกมสามไปแล้ว
เย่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 สนุกจังเลยสนุกจังเลยสนุกจังเลย
เย้กูบินไปเลยแล้วกัน วิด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 เฮ้ยมาถึงแล้วเกมที่สี่
นี่
Welcome to Marble
นี่ลูกแก้วเหรอมาสี่ลูกแก้วลูกแก้วมามามาลูกแก้วลูกแก้วเออ ฮะ
เขาบอกว่าให้ต้องให้เราเสกอันเนี้ยมาสิบอย่างแล้วก็ขุดให้ลงรูเนี่ย
กูก่อนโอเค เอา
เออ ต้องสลับกัน
ออกไกลๆแล้วก็ชูด้วย
เออเออเฮ้ย เฮ้ยกูเกือบลงรูแล้วใส่ไป
ก็เก็บมาดิ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ถ้าลงรูเมื่อไหร่คือทุกคนจะทุกคนจะไอคนที่ลงรูอ่ะจะได้บล็อกทั้งหมดที่อยู่ตรงนั้นอ่ะ เออ เฮ้ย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 กูเกือบแล้วกูเกือบแล้ว เฮ้ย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 มันลงยังวะ ยังยังยังไปไหนแล้ววะ อึด
โอ้ ไป
เฮ้ เออว่ะอุ้ยของกูใกล้แล้วเพื่อน ของกูโลหมดเลยเอ้ยต้องกดแรงๆแล้วกดแรงๆ
เออยากอ่ะ
มึงเล่นอย่างนี้เลยเหรอ กูกดของกูไว้กูกดของมึงไป เอากูชนะกูชนะกูชนะฉันกูชนะกูชนะกูชนะไอ้เหี้ยอ้าวกูฆ่าตัวเอง
เย้เจ๊กูชนะบาย
มึงนะนี่วะ เกมที่เท่าไหร่แล้ววะเกมที่ห้าเกมที่ห้าเราเล่นไปแล้วป่ะยัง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 
เออ
เกมห้าอันนี้มันคือเกมอะไรวะ เกมห้าคือเกมอะไรวะ
เออ ดีดลูกแก้วแล้วอะไรวะ
อ๋อกระจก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 ไง
ไอ้นี่ เออกระจกกระจก
เฮ้ยเอา
เลือกเสื้อจ้าเลือกเสื้อเลือกเสื้อกูเอาเบอร์แรกกูกูกูคนกูคนกูคนแรกเองกูคนแรกเองโอเคเดินตามนั้น
อ่ะกูกูกูคนที่สิบกูคนที่สิบเองอ่ะเอา คนที่สิบนะ <laughs> ก็อยู่แค่สองคนในเชียงก็สลับกันเดิน
มาแล้วมาแล้ว
วิวิดวิดเดี๋ยวเกมโมศูนย์ให้ก่อน เกม วิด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 เหี้ยละเหี้ย
นี่นี่กูเป็นแบบว่าแบบ วี ไอ พี เอง
เหี้ยละเหี้ยละ
เชื่อกูไหมเออ
อุ้ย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 กูไม่ต้องเป็นอะไรแน่นอนอันเนี้ยกูไม่ต้องเป็นอันนี้แน่นอน อันนี้แหละเออแล้วก็อันนี้อันนี้อ้าเออ
เอ้ย
วิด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 ถึงไหม
กูเอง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 
อุ้ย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 กูเชื่อในตัวมึงกูเชื่อในตัวมึง
ไปดิ
กูว่าซ้ายว่ะเพื่อนมึงว่าไงวะ
กูไม่รู้มึงไปดิ
เฮ้ย อุ้ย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 เฮียแล้วเฮียแล้วเดี๋ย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 วเออ
โอ้
เออกูชนะกูชนะแอะกูชนะกูไปแล้ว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 เกมสุดท้ายแล้วเพื่อนเอาแล้วเฮ้ยเอาเอา เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ หกแล้วเพื่อนเกมสุดท้ายแล้วเกมมาแล้วเกมปลาหมึกเกมปลาหมึกสัก
เกมปลาหมึกไงเกมปลาหมึก
วิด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 
เย้เหรอ
อันนี้ก็คือไงวะเราต้องทำยังไงนะ
ก็ให้กูไปถึงหัวปลาหมึกให้ได้
โอเคได้งั้นกูเป็นคนป้องกันเอง เกมมาส่งกันนะ
เย้แดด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 
มา ไม่ต้องไปไม่ต้องไปไม่ต้องไป อ้ายมึงเร็วจังเลยว่ะไอ้
ชนะละ จบอีเหี้ย
map อะไรมึง map อะไรมึง map อะไรมึงมานี่มานี่มึงมานี่มันมีคนเคยคอมเมนต์ว่าพี่พี่ทำไมพี่ชอบทำลาย map จังเลยครับพี่อย่าทำลาย map ได้ไหมครับไม่ทำลาย map ได้ไหมกูได้เลยพี่ไม่ทำลายพี่จะไม่ทำลายกูชีพี่ก็ซูมีดอโว้วสวยจังเลยเพื่อนนี่แหละนี่แหละ นี่แหละทางของเรานี่แหละหนทางที่ใช่เชี่ยต่อ ต่อเป็นทางต่อเป็นทางเลยเชี่ย
มาแล้วมาแล้วเออเออเออมาดูทาง
เออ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  มันช่างเป็นภาพที่สวยงามจริงๆเขาจะไปต่อได้หรือไม่ มาดูกันในเกมนี้ครับผม ตอนนี้เซนเตอร์เขากำลังวิ่งมาแล้วระเบิดกำลังตามมาติดๆเลยครับตอนนี้ อ้าวทำไมระเบิดหยุดวะ เขาจะรอดหรือไม่กับการแข่งขันในครั้งนี้ มันมาแล้ว มันมาแล้ว เย่
เออ เย่
ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
ชนะ
จบแบบงงๆเลยแล้วกันแหวะ